สวัสดีครับ Up2me คันที่นะครับ ก็วันนี้มาพบกับการ แกะกล่องรีวิวดาบนะครับ <coughs> แต่ว่าอันนี้ต้องขออนุญาตบอกอย่างนี้นะครับว่ามันจะอยู่ในกล่องมาแล้วเนี่ย5เล่มนะครับ แต่ว่าที่แกะออกจากกล่องมาเนี่ยแกะมาพร้อมกันหมดเลยนะครับ เพื่อเอาไปทำความสะอาดแล้วก็เอาไป ทำบังสุกุลช่วงสงกรานต์ดังนั้นก็เลยจะไม่ได้เห็นภาพของการแกะกล่อง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ดีอยู่แล้วนะครับที่ไม่ต้องมาดูภาพตอนการแกะกล่องนะครับ เพราะว่าแกะกล่องมันก็จะเสียเวลาดูมันจะมีภาพสปีดก็จริงแต่อาจจะเสียดังนั้นเราก็จะมาเข้าเนื้อหาโดยเร็วหน่อยนะครับ จริงๆเนื้อหาของช่องมันไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ใจมากก็ได้นะครับ เนื้อหาไม่มีอะไรมาก เนื้อหาก็เอาดาบมาให้ดู แล้วก็อาจจะมีเรื่องของข้อสังเกตเกี่ยวกับใบเกี่ยวกับด้ามนะครับ เกี่ยวกับ สัน นะครับ ความหนาของสัน แล้วก็งามหงายแล้วก็ตรา มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ดูเป็นวาไรตี้นะครับ ไม่เอาเป็นเนื้อหาสาระอะไรจริงจังมากมายนะครับ เราก็เครียดกันเรื่องเศรษฐกิจเรื่องโควิดอะไรกันมามากแล้ว เราก็ไม่ต้องไปดูให้เครียดนะครับ เอาว่าดูว่ามันมีอะไรเป็นจุดสังเกตอะไรยังไงบ้าง เวลาที่เพื่อนพี่น้องสมาชิกเราไปซื้อดาบแล้ว เราจะได้เอ้ยทรงนี้ฉันชอบ ทรงนี้ฉันชอบ แบบนี้ฉันชอบ อันนี้มีข้อมูลอย่างนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลวาไรตี้ประกอบการตัดสินใจ อันนี้เป็นดาบนะครับ เล่มหนึ่งซึ่งมีความแปลกอีกแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ได้ดาบมาเราจะหาความแปลกมันเจอนะครับ ส่วนตัวผมชอบหาความแปลกนะครับ ว่าเราซื้อมาแล้วมันไม่ควรจะเหมือนเดิมซะทุกอย่าง นะครับ ต้องมีอะไร อย่างหนึ่งที่มันแปลกมาบ้างนะครับ เล่มนี้ที่ชอบนะครับ ที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าชอบใบ มันเป็นดาบปลายนะครับ ปลายที่ชื่นชอบอีกอย่างนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบดาบ ใบข้าวนะครับ ใบคา แล้วก็ปลายบัวนะครับ ปลายตัดก็ไม่ได้ปลื้มสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีไว้ศึกษานะครับ เก็บไว้ศึกษาชื่นชมบ้างนะครับ เอาไว้ดูบ้าง ก็ควรจะมีทั้งชอบและไม่ชอบนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบเป็นซะทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาดูที่ ด้ามดีกว่านะครับ ด้ามเนี่ยถ้าเราสังเกตเห็นนะครับ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยด้ามนะครับ มันก็เป็นดาบด้ามหวายแหละ เพียงแต่ว่าหวายที่ ใช้กับดาบเล่มนี้ มันไม่มีความละเอียดเลยนะครับ มันใหญ่โตมาก หวายวงหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 0.4 เซนนะครับถึง 0.5 เซน 0.3 1 0.3 0.4 0.5 นะครับประมาณเนี้ยนะครับเป็นหวายที่ใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวเพราะปกติจะเห็นว่ามันจะมีหวายเล็กๆเล็กๆนะครับถักกันละเอียดละออแต่อันนี้ดู ไม่ค่อยละเอียดนะครับไม่ค่อยละเอียดมีความเงา อย่างกับ แรปพลาสติกไว้นะครับ ด้ามยาวนะครับมีความยาวอยู่ที่21 เซนติเมตรแป๊บนึงนะครับกดเครื่องคิดเลขก่อน21 เซนติเมตรก็จะอยู่ที่ 8.26 นะครับก็ตีไปว่า 8 นิ้วแล้วกันนะครับความยาวด้ามอยู่ที่ 8 นิ้วซึ่งในดาบไซส์ประมาณนี้นะครับความยาวด้าม 8 นิ้วถือว่าสั้นมากเลยนะครับ ตัว ใบดาบนะครับใบดาบ ไม่ค่อยอยากจะจับท่านี้สักเท่าไหร่นะ ใบดาบนะครับที่สันแล้วกันสันอยู่ที่ 0.9 นะครับ 0.9 เซน สันเป็นสันนูนนะครับเป็นสันนูน นะครับสันกว้าง 0.9 ใบยาวประมาณ 8 นิ้วนะครับคราวนี้เรามาดูนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามัน เป็นเอวแล้วนะครับเอวดาบสวยงามนะครับก็ค่อนข้างสวยงามเลยอันนี้เป็นดาบเมืองนะครับโดยส่วนตัวผมตีเป็นดาบเมืองแล้ว นะครับเพราะว่ามีเอวแล้ว ด้ามหวายฝักหวายนะครับด้ามเดิมหรือด้ามบูรณะหรือเปล่าไม่รู้นะครับตอนนี้ตีว่าองค์ประกอบทั้งหมดเป็นดาบเมืองก่อน ปลายนะครับปลายดาบเล่มนี้เป็น ปลายบัวนะครับเป็นปลายบัวหรือว่าปลายมนก็ได้นะครับปลายมนก็ได้หรือว่าปลายบัวก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่บางที่จะเรียกนะครับก็ข้างบนก็กระดกโค้งขึ้นไปนะครับแล้วก็รับเป็นมนเป็นโค้งเป็นบัวนะครับด้านนี้ไม่มีคมนะครับ ที่เห็นดาบปลายบัวหรือดาบปลายมนบางทีตรงนี้จะมีคมนะครับ อาจจะคมถึงตรงนี้เลยด้วยซ้ำบางเล่มคมถึงประมาณ โหนกนะครับประมาณตรงช่วงที่เป็นโหนกหรือว่าท้องใบนะครับบางเล่มคมมาประมาณครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำนะครับ อันนั้นดาบอันนี้เป็นดาบปลายบัวนะครับ ก็ชอบนะครับโดยส่วนตัวชอบดาบปลายบัวนะครับ แล้วก็ปลายเลี่ยมไม่ว่าจะเป็นเลี่ยมใบข้าวหรือว่าเลี่ยมใบขานะครับเรามาดูความยาวของดาบเล่มนี้ เล่มนี้นะครับยาวอยู่ที่ 44 เซนนะครับอันนี้โดยประมาณนะครับเครื่องมือวัดมันเป็นอย่างเงี้ย 44 นะครับ 44 เซนก็จะอยู่ที่ 17.6 นะครับ กดเครื่องคิดเลขถั่วไปถั่วมาแล้วเอาว่า 17 นิ้วแล้วกันนะครับ ใบจะยาวอยู่ที่ 17 นิ้ว ดังนั้นใบ 17 นิ้วด้ามประมาณนี้ก็โอเคนะครับ ก็สมส่วนกับมัน ทีนี้เรามาดูฝักนะครับ เมื่อด้ามเทียบกับฝักแล้ว ด้ามเทียบกับฝักแล้วจริงๆแล้ว ด้ามกับฝักเนี้ย อาจจะเป็นคนละชิ้นกันก็ได้นะครับ ด้ามกับฝักเนี่ยเพราะว่า มันยังเหลือพื้นที่เยอะนะครับ หรือว่าอาจจะประมาณนี้แหละ อาจจะเป็นฝักของมันนี่แหละนะครับ แล้วเราคิดมากไปเอง นะครับ ด้าม 8 นิ้วนะครับ ใบ 17 คราวนี้มาดูสมดุลนะครับ ชัดเจนนะครับ สมดุล ไม่งามหงายนะครับ ไม่มีงามหงาย ก็ สันเป็นสันมนนะครับ ก็ความกว้างสันอยู่ที่ประมาณ 0.9 เซนติเมตร นี้อีกจุดหนึ่งนะครับที่ปรากฏบน ดาบเล่มนี้ก็คือมีตอกตรานะครับ ตอกตรา ตราเป็นรูปลักษณะคล้ายๆกับใบพัด จะว่าเป็นกงจักรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันเป็นใบพัดที่มี กลีบนะครับ อยู่ทั้งสิ้น น่าจะเป็น 8 ใบนะครับ เป็นคล้ายๆใบพัดอยู่ 8 ใบตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ แล้วตราเนี่ยมักจะตอกข้างซ้ายนะครับ เวลาที่เราหันสันเข้าหาตัวเนี่ยดาบ การตอกตาดาบเนี่ยมักจะตอกทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็มีความ สวยงามในระดับหนึ่งคล่องตัวนะครับ ทีนี้มีจุดสังเกตอยู่หนึ่งจุดนะครับ นอกจาก ข้อสังเกตนะครับ 1เนี่ยดาบเล่มนี้ ที่ด้ามเนี่ยหวายถักไม่ละเอียดเลย นะครับ 2นะครับ ดาบเป็น ปลายบัวหรือปลายมนนะครับ สันนูนนะครับ สันหนาอยู่ที่ประมาณ 9 มิลลิเมตรนะครับ ใบยาว 17 ตอกตา มันจะไม่มีข้อน่าสนใจอะไรเลยนะครับ ถ้าเรา ลืมมองตัวนี้นะครับ พอดีสังเกตเห็นตัวนี้สะท้อนแสง แวบๆแวบๆนะครับ สะท้อนแสงอยู่น้อยหนึ่ง นะครับ ก็พบว่ามันมี อักขระอยู่บนฝักนะครับ มีอักขระอยู่บนฝัก ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอักขระภาษาอะไรกันแน่นะครับ คิดว่าไม่ใช่ภาษาขอม หรืออาจจะเป็นภาษาขอมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวอันนี้ต้องเอาไปให้พระดูนะครับ หรืออาจจะเป็นอักษรล้านนาหรืออักษรมอญก็ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่า เพื่อนๆสมาชิกนะครับ เพื่อนพี่น้องสมาชิกที่ดูอยู่ก็ลองสังเกตดูนะครับว่ามันเป็นอักษรของอะไร จานอยู่บนฝักนะครับ ฝักของอันเนี้ย นะครับ เดี๋ยวก็นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูนะครับ หลายๆมุมหน่อยจะได้เห็นนะครับ ใบนะครับ ใบตีทบหรือเปล่าเนี่ย นะครับ ก็จะมีร่องอยู่บนใบดาบ พอสมควรเหมือนกันนะครับ มีร่องแต่ว่าไม่มีรอยฟัน ไม่มีรอยรับคม นะครับ แต่มีตอกตานะครับ แล้วก็มีรอยขีดๆเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะเป็นรอยของใบตีทบก็ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ลองศึกษาจากภาพ insert ดูนะครับ เดี๋ยว insert ภาพให้ดูแล้วกันนะครับ งั้นตรงนี้ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ปิดรายการเลยนะ ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ดาบอันนี้มันเป็นดาบอย่างสั้นนะครับ ดาบเล็กๆ 17 นิ้วเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งด้ามก็โอเคนะ ด้ามก็เข้าด้ามของใบ 17 นิ้วก็จะอยู่ที่ประมาณนี้อยู่แล้ว ไม่เกิน 10 นิ้วนะครับ ดาบปลายบัว ครับ วันนี้นะครับในเรื่องในโซนดาบนะครับ Up to me Country ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าชื่อคลิปนี้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีนะครับ ซึ่งดาบที่ได้มามันก็สวยเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าชื่อคลิปน่าจะเกี่ยวกับ ตราแล้วกันนะครับ ตาที่ตอกอยู่บนดาบนะครับ ยังไงเพื่อนๆช่วยกันดูช่วยกันพิจารณานะครับ แล้วก็ สามารถคอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับข้อคิดเห็นหรือว่าความคิดเห็น นะครับ เพื่อให้เป็นการศึกษา ความรู้นะครับทางด้านดาบนะครับ หรืออาจจะเผยแพร่ให้กับคนอื่นที่มีข้อมูลที่เกี่ยวกับการศึกษาในเชิงลึกก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ ก็ยินดีที่จะรับฟังแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับทุกๆท่านนะครับ สำหรับ Up to Me กันที่วันนี้นะครับ มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ เพื่อนสมาชิกพี่น้องมาณที่นี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ